และในวันนี้นะคะ ทางรายการของเรามีเคล็ดลับในการดูแลช่องปากมาฝากกัน ซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นทีมงานพัฒนายาสีฟัน Dr.Ozz Morning Kiss พบกับคุณเต้ย ชญานินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค้รับ
คุณเต ยก่อนอื่นเลย พูดถึงชื่อของแบรนด์ก่อน ชื่อว่าอะไรนะคะพลอยพูดถูกใช่ไหม
ครับผม ก็อย่าง ใช่ Morning Kiss อย่างที่เราตามชื่อเลย
อ่ะ
Morning Kiss เป็นยาสีฟันที่ตื่นเช้ามาเนี่ยพร้อม kiss กับคนข้างๆได้เลยนะครับผม
อุ๊ย อ่า
ตอนนี้นะครับผมเป็นยาสีฟันสมุนไพร Morning Kiss ของอาจารย์อ๊อดหรือที่เรารู้จักในนามดรรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งตัวยาสีฟันตัวนี้ก็ผลิตและคิดค้นโดยอาจารย์อ๊อดเลยส่งตรงจากห้องวิจัยที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยครับผม
อืม โห
ใช่คิดค้นโดยอาจารย์อ๊อดนะครับผมก็คืออย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์อ๊อดมองเห็นถึงปัญหานะครับผมของบุคคลหลายๆคนนะครับผมช่วงที่เราใส่แมสเนี่ยเราจะรับรู้ได้เลยว่ากลิ่นปากเรานะครับพี่พลอยกลิ่นปาก่เราคนนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับผม
ค่ะ อ่า อืม ใช ค่ะ
ก็คือได้กลิ่นปากแล้วทีนี้อาจารย์อ๊อดก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ทำงานวิจัยขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพช่องปากก็เลยออกมาเป็นยาสีฟัน Morning Kiss ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใส่ส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยทั้งหมด21ชนิดเลย
ค่ะ อันนี้คือถือว่าเป็นทีเด็ดของเราเลยเป็นจุดที่บอกว่าแตกต่างจากยาสีฟันตัวอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม แตกต่างเลย ใช่ครับแตกต่างจากยาสีฟันยี่ห้ออื่นเลยนะครับผมหรือยาสีฟันสมุนไพรของแบรนด์อื่นเลยเพราะว่าของเราเนี่ยใส่สมุนไพรทั้งหมด21ชนิดเลยนะครับผมนอ้กเหนือจากสมุนไพร21ชนิดแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ ค่ะ
ก็ยังมีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับผมที่ช่วยเคลือบฟันป้องกันฟันผุให้กับเราได้ด้วยนะครับผมและยังมีในส่วนของวิตามินซีและวิตามินอ
อา
e นะครับผม
ค่ะ
ที่ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับเหงือกไม่ว่าจะเป็นเหงือกบวมเหงือกอักเสบเลือดออกตามไรฟันนะครับใครที่มีปัญหานี้อยู่ยาสีฟันตัวนี้ก็ช่วยได้เพราะว่าเขามีส่วนผสม
อา พวกเนี้ยมันทำให้มีกลิ่นปากทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้องครับผมใช่ครับแล้วก็ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพช่องปากมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลหลายๆอย่างต่อสุขภาพเรา
อืม ค่ะ เออบุคลิกภาพความมั่นอกมั่นใจเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็
อืม
สมุนไพร21ชนิดเนี่ยในส่วนของส่วนผสมเนี่ยเต้จะยกตัวอย่างในส่วนของสมุนไพรให้ฟังในเบื้องต้นแล้วกันนะครับผมก็หลักๆก็จะมีในส่วนของใบบัวบกนะครับผมขิงชะเอมเทศนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของลูกพลับญี่ปุ่นด้วยเพราะตัวอาจารย์อ๊อดเองเนี่ยเรียนจบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็หยิบดึงเอาตัวผลไม้ของญี่ปุ่นตัวนี้มาใส่ในตัวยาสีฟันเราด้วยเพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากให้กับเรานะครับผม
ค่ะ อามีอะไรบ้างคะ อืม ค่ะ โอ้ อ๋อ ค่ะ อา
แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งคือผักคาดหัวแหวน
มันคืออะไรอะเออ
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับผมผักคาดหัวแหวนตัวนี้นะครับผมเขาจะช่วยรักษาแผลในช่องปาก
อ๋อเวลาที่ใครร้อนในหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใครที่แบบ ถูกต้องเป็นร้อนในหรือใครที่จัดฟันอย่างเต้ยเองเนี่ยเต้ยจัดฟันเคยเจอปัญหามาแล้วคือลวดหรือเหล็กดัดฟันเนี่ยมันขูดกับกระพุ้งแก้มถูกต้องครับมันก็จะทำให้เกิดแผลในช่องปากยาสีฟันตัวนี้ก็ช่วยได้อย่างที่เต้ยบอกเลยว่ายาสีฟันสมุนไพรของดร.ออสตัวนี้เนี่ยครอบคลุมทุกปัญหาสุขภาพช่องปากนะครับผมช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยนะครับผมใครที่แบบมีคราบหินปูนฟันเหลืองสะสมมายาวนานใช้ยาสีฟันตัวไหนก็ไม่หายฟันไม่ขาวขึ้นนะครับผมหรือกลิ่นปากก็ยังอยู่นะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ช่วยได้นะครับผม
อา มันเกี่ยว อืม ค่ะ ค่ะ อืม อา ค่ะ
ต้องเชื่ออาจารย์อ๊อดไม่เชื่ออาจารย์อ๊อดเราจะเชื่อใครเพราะอาจารย์อ๊อดคือ
อา
อาจารย์อ๊อดยอดนักเคมียอดนักวิจัยนะครับผมตัวนี้อาจารย์อ๊อดวิจัยออกมาเองเลยพิสูจน์ออกมาแล้วว่าช่วยได้จริงนะครับผมแล้วก็วิธีใช้เนี่ยปกติ
อาเขาพิสูจน์มาแล้ว ค่ะ ค่ะ เออใช้เยอะไหมคะต้องแบบบีบเยอะๆไหม
ยาสีฟันแบรนด์อื่นๆเนี่ยเราบอกเลยว่าต้องบีบเต็มหน้าแปรงแต่ของอาจารย์อ๊อดแค่นี้ครับทุกคน
เออ เท่าเม็ดถั่วเขียวนะ
เท่าเม็ดถั่วเขียวแค่นี้ก็สามารถครอบคลุมทุกปัญหาสุขภาพช่องปากได้บีบมาแค่นี้นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยถูกต้องไหมครับได้กลิ่นสมุนไพรได้กลิ่นตัวยาสีฟันคือยาสีฟันของเราเนี่ยสียาสีฟันจะไม่ได้มุ่งเน้นไปทางสีของสมุนไพรเลยนะครับจะเป็นสีอ่อนๆเขียวอ่อนๆแบบนี้นะครับผมใช้แล้วเนี่ยหลังจากใช้เนี่ยลมหายใจหอมสดชื่นรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เล็กมากเลยนะ เออใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กลิ่นปากเนี่ยหายตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอันนี้คือไม่ได้พูดเองนะครับ
อา มีคนรีวิวไหม
ลูกค้าใช่ลูกค้ากลับมารีวิวให้กับเรานะครับผมก็คือลูกค้าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยลูกค้าใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์สุขภาพต้องช่องปากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เขาใช้ครั้งแรกเนี่ยเขารู้เลยว่ากลิ่นปากเขาหายไปบางคนบอกว่า
ค่ะ อืม อา
ฟันขาวขึ้นยังเห็นได้ชัดบางคนเนี่ยส่งรูปหินปูนที่หลุดจากฟันมาให้ดูเลยนะคือแบบรีวิวอย่างนี้เลยใช่ครับผมคือต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่กลับมารีวิวคือลูกค้าก็กลับมาขอบคุณเราด้วยนะครับผมว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ขอบคุณอาจารย์อ๊อดที่
ค่ะ จริงเหรอ เออ ค่ะ อ๋อ
วิจัยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อให้
เออ แบบนี้ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นๆเพราะมีคนกลับมาซื้อซ้ำใช่ไหมตอนนี้ยอดขายทะลุเท่าไรแล้ว
ถูกต้องครับผม ใช่ตอนแรกเนี่ยลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราดีใจแล้วแต่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ยดีใจกว่าและยิ่งบอกต่อให้กับเราเนี่ยเรายิ่งดีใจไปใหญ่นะครับเพราะว่าการันตีจากยอดขาย3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกว่า
เออ เออ
100,000 หลอด ถูกต้องครับ 100,000 หลอดแค่ 3 เดือนเพราะต้องขอบคุณลูกค้าเลยกลับมารีวิวและบอกต่อให้กับเราเพราะสินค้ามีคุณภาพดีจริงๆนะครับผม
โอ้โฮ ปังมากแค่ 3 เดือนเองนะ ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเรายังมีโปรเจกต์นะครับผมในส่วนของแบรนด์ Morning Kiss เราเนี่ย รายได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
จากการที่เราขายยาสีฟันเนี่ยเราแบ่งไปร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งตอนนี้กำลังจัดตั้ง้
อา โอ
คณะแพทย์อยู่นะครับผมร่วมกันสร้าง
อา
โรงพยาบาลเพื่อส่งออกบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ
เฮ้
สู่สังคมนะครับผม
ยได้ทำบุญด้วยลมหายใจหอมสดชื่นสุขภาพปากดีด้วยเลิศ
ถูกต้องนะครับผม ใช่ครับผม
นะ
ครับ
อะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วเราพูดถึงโปรดีๆของเรากันหน่อยไหมวันนี้มาถึงบันเทิงไทยรัฐขอโปรแบบเด็ดๆเลยได้ไหมคะ
แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยเต้มาวันนี้มีโปรมาฝากแน่นอนนะครับโปรของเราวันนี้เป็นเลข3 6 12นะครับผม
อุ๊ย เลขสวยนะ <chuckles>
3 6 12ยังไงปกติเนี่ยหลอด20กรัมเนี่ยเราขายอยู่ที่1หลอด99บาท
อ๋อ
นะครับผมถ้า 3หลอดเนี่ยก็ตกอยู่ที่เกือบ300แล้วหรือคิดง่ายคือ300ทอน3บาทแต่วันนี้เราไม่ขายราคานั้นครับพี่พลอยเรามีโปรโมชั่นมาให้คือ3หลอด269บาทนะครับผม
ใช่ อา โอ้ดี
6หลอด479บาท
เฮ้ย
และเหมาแบบคุ้มๆไปเลยใช้ทั้งครอบครัวบวกญาติพี่น้องด้วย
อา ค่ะ
12หลอด899บาทซึ่งปกติแล้ว12หลอดเนี่ยตกพันกว่าบาทเลยนะ
เออยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มว่างั้นเถอะ
ใช่แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมเฉพาะ100สายแรกเท่านั้น
ค่ะ อุ๊
เหมาค่าส่งคุ้มๆไปเลย30บาทคือถ้าเราอยากคุ้มค่าส่งเนี่ยแนะนำซื้อ12หลอดเพราะว่า
ย ค่ะ อา
3หลอด6หลอดหรือ12หลอดเนี่ยค่าส่งเท่ากันหมดเลย30บาทนะครับผมใครสนใจรีบโทรสั่งเลยนะครับผม
อา
020968789 นะครับผม 020968789 หรือสั่งที่ LINE @morning-kiss นะครับใส่ at sign ตัวข้างหน้าแล้วก็ morning-kiss นะครับหรือสแกนบาร์โค้ดบนหน้าจอได้เลยนะครับ100
ค่ะ อา
สายแรกเท่านั้นนะครับพลาดไม่ได้ราคาคุ้มๆแบบนี้นะครับผม
ค่ะ อา
3หลอด269 บาท 6หลอด479 และ 12 หลอด899 บาท ตกหลอดละ 74 บาท 100 สายแรกเท่านั้นนะครับผมเหมาไปเลยค่าส่งคุ้มๆนะครับผม
ค่ะ อืม
อันนี้คือแบบคุ้มมากให้ค่าส่งไปคุ้มถ้าเราอยากคุ้มค่าส่งบอกเลย
อา
ซื้อ 12 หลอดนะครับผมรีบโทรกันเลยนะครับ
ค่ะ
020968789 นะครับ 020968789 หรือถ้าใครกลัวไม่ทันถ่ายหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม
อาเอาไว้ไปสแกนทีหลังก็ได้
แล้วเอาไปสแกนที่หลังก็ได้นะครับแล้ว
ค่ะ
รีบเลยนะครับผมหรือใครที่แบบกดไม่ทัน
อา
add ไลน์เลยนะครับ
อา
@morning-kiss นะครับผม @morning-kiss นะครับผมหรือสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมรีบโทรมาให้ทัน100สายแรกนะคะเพื่อสุขภาพปากและฟันของคุณผู้ชมนั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณเต้ยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปนะคะกับบรรยากาศคอนเสิร์ตของวง Three Man Down ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ